น้องคะสวัสดีค่ะมื้อนี้นะคะ มาพบพ้อกับสาวคำพลอยอีกแล้ว พี่น้องคะคลิปนี้นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้อ๊ะอายสกุณาพรน้องขอให้น้องผ่านเรื่องดราม่าเรื่องมรสุมนี้ไปให้ได้ เพราะว่าเกิดอะไรขึ้นเนาะล่าสุดอ๊ะอายสกุณาพรพี่น้องคะตัดพ้ออย่างหนัก แถมมีน้ำตาอาบอาบสองข้างแก้มแฮงพี่น้อง แล้วเราเห็นเราเป็น FC เนาะเราได้มาเห็นน้องก็คือแบบรู้สึกแบบโอ้ยพี่น้องคะลิโตนลิโตนอีหลา ที่ต้องมาเจอได้มาเจอคอมเมนต์แย่ๆแบบนี้ แล้วทีนี้ก็คือเป็นแต่ละโพสต์แต่ละช่วงที่น้องตัดพ้อน่ะ รู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาที่บอสนกคือสังเกตได้เลยว่าอาอายตอนนี้คือแบบว่ารู้สึกอยู่ในอารมณ์ที่เศร้าหมอง อารมณ์ที่เศร้าโศกพี่น้องเพราะว่าน้องอะเนาะพี่น้องเด็กน้อยอะเนาะก็อยากเห็นอยากฮู้อยากเห็นว่าเป็นจังใดจังใดแน่แล้วไปบังเอิญบังเอิญพี่น้องคะไปเจอคอมเมนต์ที่ทางลบ ไปเจอคอมเมนต์ที่แย่ๆ ไปเจอคอมเมนต์ที่ทำให้บั่นทอนจิตใจ แล้วทีนี้คิดดูเด็กน้อยอายุ 11 ปี พี่น้องคะได้มาเจอคอมเมนต์คิดลบ คิดดูเท่านั้นแหละ เรื่องท้าโถมเข้ามาเลยว่า อีหยังเป็นหยังคือหนูเฮ็ดบ่เต็มที่บ่เป็นหยังคือแบบมีคนซังหนูเป็นหยังคือจั่งซี้พี่น้องคิดเบิ่งขนาดเด็กอายุ 11 ปียังรู้สึกแบบอย่างนี้แล้วอ่ะอย่าว่าแต่เด็กน้อยพี่น้องคะผู้ใหญ่ก็รู้สึกเสียใจรู้สึกเศร้าเด้พี่น้องคะที่ไปเจอคอมเมนต์แบบเนี้ยรู้สึกแบบโอ้ยไม่โอเคเลยสำหรับในการที่เราโดนด่าโดนว่าโดนสารพัดต่างๆ นานา แล้วคือเนี่ยสองพ่อพี่น้องคะได้ไปเจอคลิปหนึ่งเป็นสตอรี่น้องอ่ะพี่น้องคะเป็นสตอรี่อาอายสกุณาพรได้ไปเห็นรู้สึกว่าโอ้ยน้ำตาไหลซองอาบแก้มลิโตนอีหลาพี่น้องคะเนี่ยเป็นคลิปที่อาอายสกุณาพรร้องไห้พี่น้อง เนี่ยค่ะ เนี่ยพี่น้องที่น้ำตาบ่นี่พี่น้องคะน้ำตาไหล เนี่ยเบิ่งดิล่ะ เนี่ยตั้งแต่ติดตามน้องมาไม่เคยเห็นอาอายสกุณาพรอัพสตอรี่หรือเขียนโพสต์เศร้าๆอย่างนี้มาก่อนเลย แล้วทีนี้พี่น้องสิไปส่องเฟซน้องเบิงเพราะว่าตั้งแต่ช่วง 5 วันก่อนนะคะ พี่น้องคะรู้สึกว่าอาอายน่ะตัดพ้อโพสต์เศร้าโพสต์แบบว่าแบบให้กำลังใจตัวเองเยอะมากๆ แล้วจนบอสนุกเลยค่ะ จับได้เลยจับได้ว่าเออตอนนี้ลูกสาวคือไม่โอเค ลูกสาวคือแบบว่าเหมือนมีอะไรให้เครียด เหมือนมีอะไรให้แบบว่า เออกระทบจิตใจนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยขอเปิดโพสต์นี้เลย ก็คือเป็นโพสต์ช่วงที่แบบว่า เออ แฟนคลับแต่ละคนก็ต่างสงสัยบอสนกหรือผู้บริหารหรือคนที่อยู่เบื้องหลังต่างสงสัยว่าอาอายสุณพรเป็นอะไร นั่นเองพี่น้องคะ อันนี้ก็คืออาจจะสงสัยนิดแล้วว่าอาอายโพสต์ว่าชีวิตของคนเราก็เหมือนกัน แบกสัมภาระไปบนเส้นทางที่แสนยาวไกล อันนี้เป็นโพสต์โพสต์หนึ่ง แล้วทีนี้แฟนคลับนะคะ ก็ให้กำลังใจเยอะจริง ๆ แล้วทีนี้ต่อมาเป็นโพสต์อีกโพสต์หนึ่ง หว่างมื้อเช้าพี่น้องขาบอกว่า ไม่ว่าเด็กคนนี้จะเจอปัญหาหนักแค่ไหนคำดูถูกคำด่าโดนเปรียบเทียบ ปัญหาในเส้นทางเหนื่อยแค่ไหน จงจำคำนี้ไว้ว่า อย่ายอมแพ้เนี่ยค่ะพี่น้อง เป็นโพสต์ที่สองจากที่อาอายสกุณาพรเริ่มแบบว่าตัดพ้อและเริ่มรู้สึกเหนื่อยและรู้สึกว่า เออ หนูจะสู้ หนูจะสู้เพราะว่าหนูโดนคำเปรียบเทียบมาเยอะ โดนคำว่าคำกล่าวอะไรมาเยอะ หนูจะสู้ พร้อมกับรูปรูปนี้นั่นเอง เนี่ยค่ะพี่น้อง แล้วทีนี้คอมเมนต์ให้กำลังใจเยอะมาก ใช่ลูกอย่ายอมแพ้ มีคนอื่นอีกมากมายที่รักหนูอย่างจริงใจกำลังใจหลานสาวคนเก่งเนี่ยค่ะพี่น้อง แฟนคลับแต่ละคนคือแบบให้กำลังใจเยอะมากไม่ว่าจะเป็นศิลปินท่านใดก็คือให้กำลังใจอาอายสกุณาพรเนาะแล้วคนก็ว่าระยะทางที่หนูเดินอาจจะเจอปัญหาและคำดูถูกคำเปรียบเทียบต่างๆ จงจำไว้ว่าหนูต้องสู้นะคะลูก เอาชนะกับทุกปัญหาให้ได้ หนูเก่งที่สุดแล้วอายสกุณาพรพ่อแม่พ่อแม่ทุกๆคนนะเป็นกำลังใจให้หนูนะคะ เติบโตเป็นคนดีนะคะอายสกุณาพรเนี่ยค่ะพี่น้อง เป็นโพสต์เนาะแล้วทีนี้โพสต์ล่าสุดเลยหว่าง2 ชั่วโมงที่แล้วพี่น้อง บอกว่าในวันที่อ่อนแอ แต่ก็ยังมีคนรอบข้างที่คอย support เราอยู่ นี่คือปวีรัตน์นั่นเองพี่น้องคะพร้อมกับรูปนี้ เนี่ยค่ะ แล้วทีนี้แฟนคลับคือแบบโอ้พี่น้อง หลายท่านหลายคนมาให้กำลังใจ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยแม่ปานดามคำคูณนึกว่าโฟกัสคนที่รักเราค่ะลูกคนเก่งของย่าเนี่ยซักอ้อยก็บอกว่าขอบคุณจ้าอันกอดๆนะคะลูกพี่น้อง แฟนคลับแต่ละคนให้กำลังใจดีมากๆ รักนะคะ คนเก่ง ทุกคนอยู่เคียงข้างหนูนะคะไอสุกุณาพรเสียงวิหงรักนะคะลูก ให้หนูจำคำสอนของพ่อไว้นะคะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ คือที่สุดแล้ว เนี่ยพี่น้อง เห็นใจอาอายสกุณาพรอีหลี เพราะว่าช่วงนี้ดราม่าท้าโถมเข้ามาหาน้องหลายแฮงพี่น้องคะรู้สึกว่าโอ้ยที่โตนพี่น้องที่โตนศิลปินที่เฮาแบบ เรารักเรา support เราทะนุถนอมมาอย่างดีแล้วมาเจอดามงดราม่ามาเจอคำพูดคำแบบหลากหลายนะคะ อันนี้แล้วคือเป็นทางเพจเนาะเนี่ยผู้จัดการใหญ่หมอลำ .com บอกว่า ผู้ใดว่ายังล้านคอยมาเคลียร์กับคอย มีปัญหายังหลายเบาะเศร้าให้ลูกทุกคนรักหนูไผมากระสางมันพี่น้องคะเพราะว่าคลิปนี้นะแบบการร้องไห้เนี่ย น้องได้ลบไป แต่มีบางท่านนะคะเอาไม่น้องได้เอาลงใน เอาลงในเฟซน่ะ ก็คือเปิดแค่ให้การให้เพื่อนเห็น แต่หมู่เฮาอะพี่น้องคะ หมู่เฮาเป็นบุคคลที่ยังไงล่ะ เป็นบุคคลติดตามอะ เราไม่สามารถที่จะมาเห็นสตอรี่ของน้องได้ในตัวนี้ แต่ก็มีหลายท่านหลายคนนะคะ ที่ได้เป็นเฟซ เป็นเพื่อนในเฟซน้องอะ ได้เห็นแล้วก็ได้แคปลงว่า โอ้ย ลิโตน เนี่ยค่ะ พี่น้องเอ้ย สู้ๆ นะคะ คนเก่ง แม่ลางคนผู้นี้เพิ่นบอกว่า ฝากบอกน้องนำแน่เด้อค่ะ เวลาน้อง เวลาอันให้น้องอะ ทุกคนมีน้ำใจกับน้องแฮง รักค่ะลูก คนไม่ได้เดินบนถนนลำพังนะคะลูก ยังมีพ่อจ๋า ย่านุ ย่าแตง ย่าลำ ย่าหอย และอีกหลายๆ คนรวมกัน แล้วก็ FC ด้วยยังรักและก็ซัพพอร์ตหนูนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง <coughs> โอ้ย ไอก่อน <coughs> พี่น้อง งืดบ่ ในเรื่องราวที่แบบว่า ลิโตนเนาะ เพราะว่า ก็คือว่าล่ะเนาะ พื้นหลังตั้งแต่ที่น้องเขามา ก็มาแบบตัวเปล่าเลย กระเป๋าใบเดียวมากับย่า แล้วจนมาฮอดมีซุมื้อนี้ที่แบบว่าปังอลังการ คนรู้จักเป็นที่รู้จักแล้วอะ แล้วแฟนคลับแต่ละคนคือแบบเพิ่นห่วงความรู้สึกของอีหล่าพี่น้องค่ะ ห่วงความรู้สึกว่าจะเป็นยังไง จะเป็นยังไงบ้างในเรื่องราวที่โดนถาโถมเข้ามาอย่างนี้ แต่มีแฟนคลับบางท่านบางคนนะคะพี่น้องคะ ถึงกับนอนไม่หลับ ถึงกับกินไม่ได้กับน้อง เพราะว่ามีช่วงหนึ่งนะคะ ได้เห็นบอกว่า ช่วงที่อายสกุณาพรไม่สบาย แล้วแฟนคลับบอกว่า โอ๊ย ย่าเป็นห่วงแฮง กินบ่ได้นอนบ่หลับเลย รู้สึกว่าต้องคอยส่องอยู่ตลอดว่า ต้องคอยให้แฟนคลับ คอยให้ศิลปินอยู่ที่ว่าอยู่ใกล้ๆ น้องนะ อัปเดตให้ตลอดว่าเป็นยังไง แล้วก็แฟนคลับบอกว่าอยากเป็นแทนจังอะ อยากเป็นแทนน้องจังเนี่ย เพิ่นรักน้องด้วยความแบบห่วงใย ความแบบข้างในเพิ่นนะคะพี่น้องคะ รักเหมือนลูกเหมือนหลานจริงๆ เลย เนี่ยเป็นแฟนคลับที่มีคุณภาพ แล้วก็เป็นแฟนคลับที่ดีเนาะ เราก็ขอเป็นกำลังใจให้อายสกุณาพรนะคะเนาะ ขอให้แบบว่าก้าวข้ามผ่านอุปสรรคนี่แหละ มันมีขึ้นมันก็ต้องมีลง อาจจะลงแบบดิ่งลง แต่ขอให้แบบประคองตัวเองขึ้นมาให้ได้นะคะ อายสกุณาพร เรานะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องนะคะ ขอให้ผ่านพ้นไปนั่นแหละ ขอให้แบบว่าอย่าได้แคร์คำคน มารไม่มีบารมีไม่เกิดเนาะน้องเนาะ เนี่ยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอลาเพียงเท่านี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพจหรือช่องด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตข่าวๆ อีกครั้งหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ